ขอกราบสวัสดีเช้าวันพุธครับเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกทุกท่านนะครับผม ต้องมาขอสารภาพนะครับ บาปแต่โดยดีนะครับว่าลืมวิวัฒนาการร่างครับ โอ้ลืมวิวัฒนาการร่างเจ้าพวกโปเกมอนอีเวนต์ทั้งหลายนะครับผมโอ้โห ปวดใจมากนะครับ <laughs> มัวแต่ นะวุ่นวายนะครับภารกิจส่วนตัวกันไปนะครับผมก็ไม่ว่ากันนะครับผม <laughs> มาดูครับกิจกรรมเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมพวกนี้ไม่ใช่นะครับผมก็ได้นะครับ ฟรีจิโอนะครับฟรีจิโอมาเยอะเลยนะครับผมนะลบไปก็หลายตัวนะครับแล้วก็ฟุคามารุครับ <laughs> เจ้าฉลามฟุคามารุนะครับผม ลืมวิวัฒนาการร่างครับแล้วก็ โพจามะนะครับ โคริงนะครับก็มานะครับผมเจ้าชิงของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ อีวุยครับมามีแวะเวียนมาหาบ้างนะครับผมแล้วก็โรเซเรียครับ ได้รับ shiny โรเซเรียครับซึทาจะด้วยนะครับแล้วก็วาลิกี้นะ ได้วาลิกี้มาหลายตัวเหมือนกันครับฟุคามารุนี่ได้ shiny มาเยอะพอสมควรครับนี่ครับ ก็ ซี พี ค่อนข้างสูงนะครับสูงกว่าคอมเดย์รอบที่ <laughs> เป็นตัวฟุคามารุตัวเดี่ยวด้วยนะครับผมโอ้โชคดีไปครับผมได้มาฟาร์มเพิ่มนะครับผม ก็โรเซเรียครับมี ซี พี สูงถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก ด้วยนะครับผม เจ้าโรเซเรียที่เป็น shiny นะครับผม โอ้โหมาย้อนหลังกันนะครับผมแล้วก็มียายาโคมะมาเหมือนกันครับนะแล้วก็ หมดแล้วนะปิกาจู shiny กับ โอโดชิชิ shiny นี่ก็ ลงคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆรับชมไปแล้วนะครับผมก็ได้มาประมาณนี้นะ <laughs> สุดท้ายไม่ได้วิวัฒนาการร่างตัวไหนเลยนะครับโอ้แย่จริงๆครับผม โอ้ยเอาละครับวันนี้อ้าวจัดระเบียบโปเกมอนอีกแล้วครับกระเป๋าเต็มนะไปที่ร้านค้ามีตังค์อยู่ครับมีตังค์อยู่ก็ไปซื้อกระเป๋าเก็บโปเกมอนก่อนนะครับที่เก็บโปเกมอนสองร้อยเหรียญปิกาจู coin ไปเลยครับ อ่าได้มาอีกห้าสิบช่องนะครับผม ก็ สองสามวันนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะครับก็ไป ยืนยิมซะส่วนใหญ่นะครับเก็บเหรียญมาได้ประมาณหนึ่งครับอ่ากวางสีฤดูเข้ามาแล้วขออนุญาตจับก่อนนะครับ candy ยังน่าจะยังไม่พอในการ วิวัฒนาการร่างนะครับ ขออนุญาตเก็บหลายๆ candy ก่อนนะโอ้โห แวะมาทักทายเช้าวันพุธนะครับไม่ได้เจอกันสองวันสามวันเลยนะครับผม ก็ หวังว่า คงจะ <laughs> ยังคิดถึงกันอยู่นะครับผมการ์ดเกมนะครับ ตอนนี้ นะครับ การเกมโปเกมอนสั่งตัวใหม่ไปครับ ตัวที่เขาว่ากันว่านะครับเป็น อ่าการ์ดที่เป็น art นะอ่านะครับผม ในชื่ออะไรเนี่ยผมลืมไปแล้วครับจำชื่อไม่ได้แล้วอ้าว โอ้โถ เจ้าต้นสนหิมะผมหายไปเลยครับ ก็สั่งมาแล้วครับสักสองวันน่าจะได้นะครับผมสั่งแบบเดียวนะครับก็ สามซองนะอ่านะครับผมสามซองก็ พอดีว่ามี เงินเนี่ยนะครับที่เป็นโบนัสอยู่ใน Shopee Pay นะครับเราก็ จัดการใช้โบนัสเหรียญเนี่ยซื้อไปเลยดีกว่านะครับผม โอ้โหมีอะไรให้ดูอีกบ้างครับเนี่ยปิกาจูนะครับ อีกแล้วนะเดี๋ยวค่อยจับแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะแวะมาทักทายเพื่อนๆตอนเช้าเฉยๆครับโอ้มี <laughs> คิวเล็มเกินครับโอ้โห แหม ก็เอามาแล้วครับนี่ครับ ก็ ระหว่างนี้ครับสองวันก่อนครับลงเล่น อาร์ โอ วี นะครับเพื่อนๆที่ชวนเข้ามานะครับ ขอบพระคุณด้วยที่ชวนไปแล้วไม่ได้ชวนลงแรงนะผมพาเขาเละนะครับผมเป็น sup กากๆหนึ่งตัวนะครับ <laughs> ที่ carry มักจะบ่นว่า sup กูหายไปไหนเนี่ย <laughs> ขออนุญาตลอกเรื่องหน่อยนะครับเผื่อใครนะครับเป็น แฟนคลับนะครับในช่องนี้อยู่นะ อ่านะครับเราไป add ผมใน อาร์ โอ วี นะครับผมแล้วเผอิญชวนไปเล่นวันนั้นพอดีนะครับเขามาสี่ผมไปหนึ่งครับผมก็จะงงๆกับชีวิตอยู่ครับเขามาเป็นทีมนะแน่นอนครับถ้าเรามาเป็นทีมฝั่งตรงข้ามก็จัดทีมมาเหมือนกันครับ <laughs> ก็ เออระหว่างคุยก็จับปิกาจูไปก่อนแล้วกันครับขออภัยด้วยนะครับสองเกมนี่ support ผมนี่ไวโรกับอ่า <laughs> มาลอตนะครับ โอ้พาเพื่อนหัวเสียนะครับพาเพื่อนหัวร้อนนะอ่าต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเผื่อใครเปิดมาเจอนะครับผมแล้วก็ส่วนโปเกมอนยูไนท์ขอบพระคุณมากครับที่มีป่าโหดๆคอยแบกผมด้วยนะขอบคุณจริงๆนะครับ <laughs> เป็นเก็กโคงะกะโหลกกะลาหนึ่งตัวครับที่ลงอยู่ใน rank Ultra นะครับผมอ่าตอนนี้ขึ้นเป็น Ultra สี่แล้วครับขอบพระคุณมากนะครับที่มาช่วยแบกผมนะ <laughs> โอ้โห เกมตามตลอดครับแหมจังหวะตีตัวตอนนี้เป็นฟรีเซอร์นะครับผมก็ยังคงไม่ได้ลงคลิปวิดีโอให้เพื่อนรับชมอยู่ดีนะครับผม ทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับตอนแรกเป็น Thunder นะครับตอนนี้เป็นฟรีเซอร์นะครับในฤดูหนาวแล้วนะครับผมแล้วไฟเยอร์แน่นอนครับน่าจะมาสงกรานต์ครับ <laughs> อาจจะมาสงกรานต์นู่นเลยครับโอ้โห เอาละครับผม โอ้โห จะมา วิวัฒนาการร่างให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ก็ หมดไปแล้วครับ ถ้าพิเศษนะครับ ก็ไม่น่าจะได้ไปนะครับผม โอ้โห แม่ เจ้าสล็อตตัวนี้ครับ ซี พี สูงเหลือเกินนะ จับไปตอนไหนก็ไม่รู้ครับเนี่ย นามาเคโรโอ้ฟรี ฟรีจิโอตัวนี้ครับ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด นี่นะครับ โอ้ตั้ง สองพัน เลยนะครับ อัพได้อีกด้วยนะ โอ้โห ยูล่อเข้าไปนู่นนะครับ เก้าสิบห้า ไม่ถึงครับ เก้าสิบสาม แล้วกันนะ ประมาณนั้นนะครับ โอ้ นะครับ ตายแล้วครับ เป็นโอ้ท่าไนท์สแลชด้วยนะครับ น่าจะเล่น พี วี พี ได้หรือเปล่าไม่รู้ครับ โอ้โห ซี พี สูงขนาดนี้ครับ นามาเคโรครับ เจ้าสล็อตของเราครับ โอ้โหสองดาวนะครับ ดูไปแล้วเนาะเมื่อกี้นี้ โอ้โห ตายครับ จับมาไม่ได้ดู ซี พี เลยครับ นี่ครับ ฟุคามารุ เล่นไปเทรดไปด้วยครับ ได้มาครับ นี่ครับ แปดสิบด้วย อ้าว เคโรมัตสึครับ โอ้โห เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ไอ วี ร้อยครับ <laughs> ตัวนี้ มายังไงครับ เอาเทรดมาครับ โอ้ลืมไปเลยครับว่าเทรดมาครับ โอ้โห เกือบจะแปดร้อยเลยครับตัวนี้ เคโรมัตสึนะครับ มี candy อยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ <laughs> ขออนุญาตวิวัฒนาการโชว์เพื่อนๆเลยแล้วกันครับ ในเช้าวันพุธนี้นะครับ ก็แวะมาทักทายเฉยๆครับ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ วิวัฒนาการร่างเจ้าเก็กโคงาโชว์เลยนะครับ ก็ช่วงนี้ผมก็เล่นตัวนี้นะครับ เป็น main อยู่ในโปเกมอน Unite ด้วยนะครับผมกะว่าจะซื้อไคริวนะ อ่านะครับไคริวมาแล้วนะครับ ราคาหมื่นเหรียญนะครับผมอ่าหมื่นเหรียญนะครับหมื่นคูปองหมื่นอะไรไม่รู้ละครับผม โอ้โห ซี พี สูงถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้า เลยครับตัวนี้นะครับ ใครอยาก ให้ผมมารีวิวเจ้าไคริวนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ในโปเกมอน Unite นะครับ นะครับ ไม่ใช่ในโปเกมอนโกนะครับ ก็ ลองคอมเมนต์มานะ ว่าจะซื้อสักหน่อยนะ ดีไม่ดียังไงก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่เคยเล่นแต่เจอทุกรอบครับ <laughs> นะครับ เล่นทีไรเจอทุกรอบครับ เอาละครับ เกโคกาชิระเหรอครับแหมชื่อนี้เรียกยากเหลือเกินร่างสองครับไปเรียกเจ้าเก็กโคงะกันดีกว่าครับ ซี พี จะสูงถึง สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม เลยใช่ไหมนะถ้าดูตัวเลขไม่ผิดนะครับ มาดูครับเจ้าเก็กโคงะตัว ที่ที่สองหรือเปล่าของผมนะอ่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะ นี่ครับเป็น ไอ วี ร้อยด้วยนะครับ เก็กโคกะนะครับในชื่อภาษาไทยที่เขียนนะครับ แต่เราก็จะนิยมเรียกเก็กโคงะใช่ไหมอ่านะครับ นี่ครับ สีแดงเต็มหลอดเลยครับผมอย่างสวยครับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับเดี๋ยวผมไปขอดูเจ้าเก็กโคงะที่มันมีอยู่ก่อนนะครับ อ้าว มันชื่ออะไรนะ เก๊กคอควายเหรอครับ เก๊กโคงะ นี่ครับ โอ้โห เยอะกว่าตัวที่เป็น lucky อีกนะเนี่ย <laughs> ตัว ไอ วี ร้อยครับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ครับ ตัวที่ติด lucky ครับ สองพันสอง ครับผม ก็โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ คุ้มค่าแล้วครับ ได้มาแวะเวียนหาเพื่อนๆ แล้วก็ได้เจ้าเก๊กโคงะมาอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่า นะครับ เป็น ไอ วี ร้อย ด้วยนะครับ ที่ค้างคาไว้นะครับ เทรดมา นึกว่าเป็นอีก ไอ ดี หนึ่งครับ เพิ่งนึกออกครับว่าเป็น ไอ ดี นี้ <laughs> มาเลื่อนเจอนะ ดีไม่ลบทิ้งไปนะครับผม โอ้โห โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะครับ ยังคงตามหาเจ้า shiny อุงอุง costume นี้อยู่นะครับผม <laughs> ยังไม่ได้นะครับ รวมถึงเจ้าคิวเรมด้วยนะครับ ยังไม่ได้ shiny เหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปก่อนเลยครับผม สวัสดีครับ